ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว สำหรับคู่มือสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคู่มือการส่งงาน ส่งส่งผลงานนะครับ ส่งผลงานเข้าร่วมกิจกรรม มาดูนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไร นะครับ ให้คุณครูนะครับ ทุกท่านที่จะส่งผลงานนะเปิดเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้ แต่แนะนำเป็น อ่าถ้าไม่ใช้ Chrome ก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนะที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับเป็น Edge นะครับ Microsoft Edge ก็ใช้สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกัน หรืออบางท่านที่ยังใช้ Chrome ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเปิดเบราว์เซอร์มาแล้วนะครับ ให้ท่านพิมพ์ ยู อาร์ แอล นี้ หลายๆคนจะจะค่อนข้างคุ้นกับ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ เพราะว่าเป็น ยู อาร์ แอล ที่เราใช้งานในระบบของประกันคุณภาพ หรือระบบของทางศึกษานิเทศเขตหนึ่งนะครับ ที่เราได้ใช้กันอยู่ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านทำการ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย ในที่นี้ ทางสน.จะทำการล็อกอินให้ทุกท่านดูนะครับ หลังจากที่ทางสน.ล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย มาดูว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ ให้ท่านไปที่คำว่า Workshop ออนไลน์นะฮะทางทางทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ Workshop ออนไลน์นะฮะ เมื่อเมื่อมาถึงเห็นเขา Workshop ออนไลน์แล้วให้ท่านคลิกหนึ่งครั้งก็จะแตกเป็นรายการย่อยออกมานะครับ หลังจากนั้นให้ทุกท่าน ไปดูก่อนว่าตอนนี้กิจกรรมที่สำนักงานเขตเราออนไลน์อยู่มีอะไรบ้าง อ่ะท่านคลิกเข้าไปที่คำว่ากิจกรรมออนไลน์ ท่านจะเห็นตอนนี้นะครับมีสองตัวที่ออนไลน์อยู่คือในเรื่องของ อ่ะกิจกรรมการจัดการแหล่งเรียนรู้กับการประชุมเชิงปฏิบัติการของข้อสอบพิซซ่า นะฮะแต่ตอนนี้นะครับสำหรับคู่มือนี้เนี่ยจะให้ท่าน มุ่งเน้นไปที่ตัวนี้นะครับ มุ่งเน้นไปที่ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ด้วยแหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่นนะครับ ให้ท่านคลิกตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ ให้ท่านคลิกแล้วก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้ ตรงนี้ทางทางสน.ได้คลิกไปแล้วนะฮะเมื่อท่านคลิกกดลงทะเบียนและยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น ให้ท่านกลับมาที่เวิร์กช็อปออนไลน์อีกหนึ่งครั้งนะครับ และทีนี้ นะให้ท่านเลือกตรงคำว่ากิจกรรมที่ลงทะเบียนแล้วตรงนี้นะครับ หลังจากที่ท่านเลือกกิจกรรมที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ย ก็จะปรากฏกิจกรรมที่ท่านลงทะเบียนไว้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านทำการ เลือกนะครับ เลือกว่าท่านจะร่วมกับกิจกรรมตรงไหน ตรงนี้ก็มีสามกิจกรรมที่ให้ท่านร่วมนะครับ คือกิจกรรมอินโฟกราฟิก กิจกรรมคลิปการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรม คลิปการนำเสนอแหล่งเรียนรู้ มีสามตัวนี้นะครับนะสามหัวข้อท่านเลือกข้อไหน หรือท่านถ้าท่านมี ความต้องการที่จะเลือกหมดสามตัวเลย ท่านก็สามารถทำได้นะครับ ท่านสามารถเลือกได้สามตัวเลย นะครับอ่ะสมมุติว่าเราต้องการส่งอินโฟกราฟิก นะครับ ก็กดมาที่เข้าร่วมกิจกรรมอินโฟกราฟิกแบบนี้ นะหลังจากนั้นท่านจะเห็นเป็นห้องห้องเรียนอินโฟกราฟิกนะครับ จริงๆต้องเขียนห้องกิจกรรมเนาะแต่ทางทางสนยังไม่ได้เปลี่ยนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้น ให้ท่านดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มีมีคำสั่งนะครับ มีคำ อ่าไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่คำสั่งเนาะอ่ามี เรียกว่าเป็นคำแนะนำนะเป็นคำแนะนำท่านก็ดูนะครับ จากนั้น ท่านดาวน์โหลดเอกสารเข้ามาครับ แล้วก็อ่านก่อนว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะ อย่างประกวดอินโฟกราฟิกนี่ต้องต้องทำอย่างไร ให้ท่านแปลงเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็กดนำเข้านะครับ เนาะก็ นะครับ ประกวดคลิปต้องทำอย่างไร แล้วก็แหล่งเรียนรู้ต้องทำอย่างไรนะฮะ หลังจากนั้นท่านก็กด ส่งงานครับ ท่านกดส่งงาน ท่านก็ไปเลือกนะฮะเลือกตามเงื่อนไข แต่ไฟล์ที่จะแนบไปตรงนี้ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้น จากนั้นท่านกดยืนยันครับ นะเมื่อยืนยันเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ถือเป็นการเสร็จเสร็จกระบวนการนะครับ แต่ถ้าท่านท่าน ระหว่างที่ ท่านตรวจสอบความเรียบร้อยเนี่ย สมมุติว่าเกิดความไม่เรียบร้อย ท่านสามารถกดยกเลิกได้ตรงนี้นะครับ กดยกเลิกแล้วก็นำนำไฟล์ใหม่ใส่เข้าไปได้ เสร็จแล้วท่านก็รอพิจารณาครับ รอไปจนกว่าอาจะเป็นไทม์ไลน์ต่อไปเมื่อคณะกรรมการพิจารณาท่านแล้วคำว่ารอพิจารณาก็จะขึ้นเป็นเกียรติบัตรให้ท่าน นะครับ ก็จะขึ้นเป็นเกียรติบัตรให้ท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะ ได้ปริ้นเกียรติบัตรตัวนี้ออกมานะครับ ตามเกณฑ์คะแนนที่ ได้ประกาศไว้ใน เกณฑ์การประกวดนะครับ ซึ่งได้ส่งไปแล้วก่อนหน้านี้ นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่มือการนำส่งผลงานเข้าสู่ระบบ DAQA Section ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น ผ่านเวิร์กช็อปนะครับ ครับ สวัสดีครับ